สวัสดีครับ ผมขวัญบางกรวยนะครับ บายสเต็กบ้านนายพล วันนี้มาขอตอบคอมเมนต์น้องคนนี้นะครับ อยากฟังประวัติพี่สุขใต้นะครับ ก็ถ้าเป็นสุขเดียวกันนะครับ ก็เป็นสุขดำนะครับ บุญสุขดวงสวัสดิ์นะครับ มีอยู่สองสุขนะครับ มีสุขขาวกับสุขดำนะครับ ก็พี่สุขย้ายมาจากเรือนจำกลางบางขวางโทษประหารนะครับ ตอนนั้นโดนอุ้มย้ายมาด้วยกัน100 กว่าคนนะครับ ก็มาลงที่ เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ แล้วบางมัดให้ผมเข้าไปดูแลนะครับ ชุดประหาร นะครับ ก็ได้รู้จักกันแล้วก็บางมัดก็ได้จับผมกับพี่สุขเนี่ยตีคู่กันนะครับ อยู่ด้วยกันนะก็ สนิทกันมากกับพี่สุขนะครับ ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันในหลาย ๆ เรื่องนะครับพี่สุขเป็นพี่ชายที่นิสัยดีมากใจถึง100%คนนี้นะครับ เรื่องเงินไว้ทีหลัง เรื่องพี่น้องมาก่อนนะครับอย่าว่าแต่แตะเด็กในบ้านเลย แค่เฉี่ยวก็ แย่แล้วนะครับสำหรับพี่สุขคนนี้ ใจใหญ่มาก สุดยอดเลยดูแลน้องๆดีมากแล้วน้องๆทุกคนรักพี่สุขหมดนะครับ ในยุคที่อยู่กับพี่สุขเนี่ยช่วงนั้นเป็น ช่วงที่ ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ โทรศัพท์ก็ยังไม่มีมาก แล้วก็บ่อนการพนันก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็มีชุดประหารเนี่ยแหละครับที่ย้ายมานะครับ แล้วผมก็ได้ทำบ่อนกับหลวงแว็กนะครับพี่แว็ก แล้วก็มีพี่สุขด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ได้ทำอะไรนะครับ กิจกรรมหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ ได้รับงานใหญ่ ๆ หลาย ๆ งานตีคู่กับพี่สุขมาด้วยกันนะครับ ผมจะไม่ขอเอ่ยรายละเอียดงานที่ ได้ร่วมหัวจมท้ายกันมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างได้รับอิสรภาพกันออกมาแล้ว ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีตไปนะครับ ก็ พี่สุขเนี่ยไม่เคยทิ้งน้องนะครับ แล้วก็ รับทุกงานนะครับ ไม่เคยถามต้นสายปลายเหตุว่า งานเป็นยังไง มีปัญหาอะไรกันมานะครับ ถ้าบางสั่ง ผมสองคนไปทันที นะครับ แล้วก็เป็นงานของพี่สุขเองนะครับ จากเรือนจำกลางบางขวางก็มานะครับ ก็ ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ แต่ละงานที่เดินตีคู่มาด้วยกัน ก็พอสมควรนะครับ ก็ เป็นงานใหญ่พอสมควร แล้วก็ หลังจากที่บางมัดถูกอุ้มไปก็ ตีคู่อีกเหมือนกันครับ ขึ้นไปขังซอยอยู่ด้วยกันนะครับ เกือบ2 ปีนะครับสองคนพี่น้องนะครับ แล้วก็มีน้องๆอีกประมาณ 7-8 ชีวิตนะครับ ที่ขึ้นไปขังซอยด้วยกันนะครับ ที่เป็นเด็กในบ้านของบางมัด นะครับ ก็ ตอนนี้ได้ทราบข่าวมาว่าพี่สุขติดภารกิจส่วนตัวนะครับ คือต้องหลบหน้า ห่างหายไปจากวงการนะครับ คือผิดพรบนักเลงนะครับ ก็เลยต้องหลบไป ถ้ายังไงก็ฝากความคิดถึงถึงพี่สุขด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ